โฮม มาตายี โฮมบาบายี โฮมมหากาลี วันที่ 5 พค 2567 ตาพรานบุญ กายสังขารที่แท้จริงของตาพรานบุญ กำลังให้ปัญญาลูกหลานทุกๆคน ทั่วอาณาเขตประเทศไทย และทั่วโลก ฉันกำลังจะบอกให้ว่า ต้นเหตุของความวุ่นวาย ที่เกิดขึ้นกับประชาชนคนไทย ส่วนใหญ่ จะมาจากนักการเมือง ควายอธรรม ควายไม่ยอม ก็คือ เช่น ไอ้ทักษิณชินวัตร วงเล็บกับลูกของมันนั่นแหละอีอุ๋งอิ๋ง ไอ้ธนาธร ไอ้พิธา และเกี่ยวข้องเชื่อมโยงอยู่กับไอ้วันนอร์มูฮัมหมัดไอ้นี้ไม่เคยทำอะไรให้กับประชาชนคนไทยเลยนะไอ้วันนอร์ ทีนี้ ไปว่าเขาได้อย่างไร ก็หนึ่งเหตุผลก็คือ ยกตัวอย่างไอ้ทักษิณ ชินวัตรนั่นแหละ คิด ทำให้คนแตกแยก คิดล้มเจ้าแผ่นดิน คิดตั้งเป็นกลุ่มๆขึ้นมา อย่างเช่นไอ้เสื้อแดง หรือ ปลุกระดมคน นะอย่างเช่นขี้ข้าของมันไอ้นันทวุฒิหรือไอ้จตุพรหรือใครต่อใครนี่แหละนะ นั่นคือเห็นได้ชัด มีแต่การสร้างความเดือดร้อน ทำให้กับคนส่วนใหญ่หวังผลประโยชน์ เข้าตัวพวกมัน และ คนที่ อยู่ในเหตุผลของฝ่ายธรรมะ ที่จะทำให้คนส่วนใหญ่ ที่จะทำให้คน ได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ก็คือ ชวนหลีกภัย หรือประยุทธ์จันทร์โอชาทีมคณะ นี่คือ ฝ่ายธรรมะที่ คิดจะบริหารประเทศไม่หวังกอบโกยเสียจนเกินเหมือนกับ ไอ้ทักษิณที่ทำให้ เกิดอะไรต่างๆมีอะไรต่อมีอะไรมาแล้วไปบวกกับเฮินตอนนี้ที่อะไรนะตั้งแต่อภิธาหรือใครเฮิน 10,000 บาทที่เฮินเขา ดิจิตอลหรืออะไรนี่แหละ จริงแล้วเฮินเนี้ยไม่สมควรเป็นอย่างยิ่ง ที่ ฉันยกตัวอย่างที่เปรียบเสมือนเอาประเทศ ไปจำนอง แล้วเอาคนไทย แล้วเอาคนในประเทศไทยเนี่ยเป็นคนค้ำประกัน แล้วจะให้คนละ 10,000 บาท ฉันขอถามว่าให้เพื่ออะไร นะถามไอ้นายกไอ้อะไรนะ ไอ้นอมินีหรือไอ้ขี้ข้าของไอ้ทักษิณนี่แหละ ถ้าอีตอนโควิด -19 โอเค หรือ แจกเพื่อสโลแกน ของพรรคเพื่อไทยหรือพรรคเพื่อไม่ไทย นโยบายของไอ้ทักษิณ คิดเป็นทำเป็น นั่นสิประเทศไทย ต้องเป็นหนี้เป็นสิน ตัวของไอ้ทักษิณ ที่คิดเป็นทำเป็น ต้องหนี ออกต่างประเทศหนีคนเดียวยังไม่พอ ยังพาน้องสาวมันอีหญิงลักษณ์ไปด้วย นี่หรือ คิดเป็นทำเป็นไอ้ทักษิณมึงหลงตัวเองมากเกินไปแล้ว และมึงกลับมามึงขอกับพระแม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ว่ามึงจะยุติ การหลงงมงายหรือมึงจะยุติในการ อะไรต่อมีอะไรเพื่อจะอยู่กับลูกกับหลานมึงแต่ในขณะเดียวกันนี่แหละมึงกลับมาในประเทศไทยแล้วมึงยังไม่เคารพกฎหมาย มึงยังไม่ให้เกียรติประชาชนมึงไม่ให้เกียรติ รัชกาลที่10รัชกาลที่10กูบอกให้มึงเลยนะว่า เขามีบุญบารมีกว่ามึงเยอะ เขาผิดพลาดตอนต้นเนี่ย แต่ก่อนเนี่ย เขาเคยอยู่ในกรอบ ในระเบียบในวินัยโดยที่ แต่มาปัจจุบันเนี้ยเขามีผิดบ้างแต่อย่างไรก็แล้วแต่ไม่ได้ผิดเสียจนเกินไปก็คือ มีบารมีกว่าพวกมึงเยอะ เพราะฉะนั้น ใครเตะต้องกูจัดการขั้นเด็ดขาดหมดตอนนี้ไปแล้วกูให้พิสูจน์ทุกคนในประเทศไทยนี่แหละ แล้วกูไม่จำเป็นต้องไปถามใคร เพราะถามแต่ละคนเนี่ยมันก็มีแต่ความคิดมีแต่ความต่างทั้งหมดแต่ความจริงอยู่ตรงนี้ มึงอยู่เหนือกฎหมายได้ แต่มึงอยู่เหนือกฎแห่งกรรมไม่ได้ มึงจำไว้ไอ้ทักษิณ เบอร์โทรของกูก็คือ 083 042 3249 โทรได้ตลอด กูให้พิสูจน์ทุกคนนี่แหละ แล้วไอ้นันไอ้อะไรนะไอ้จตุพร มึงก็พูดต่อไปดิว่าไอ้ทักษิณมันทำยังไง มึงพูดต่อไป ถ้ามึงทำต่อ กูเนี่ยคุ้มครองมึงได้ และไอ้ส่วนนันทวุฒิ ถ้ามึงออกมา มึงคิดจะออกมามาอยู่กับกูนี่ แล้วมึงปลอดภัย ใครก็ทำอะไรมึงไม่ได้ แต่มึงต้องตามกู นะ เพราะฉะนั้นเหตุผลก็คือ ฉันไม่ได้มีอคติกับใคร แต่กูปล่อยไว้ไปไม่ปล่อยไปไม่ได้แล้ว ถ้าขืนปล่อยพวกมึงเนี่ย ไม่ยอม เพราะฉะนั้นนี่คือการช่วยของฉัน แต่มันเป็นปรปักษ์กับพวกคุณทั้งหลาย นี่คือตัวจริงเสียงจริงของตาพลานบุญ ของท้าวธาดามหาพรหมที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ที่พวกมึงไหว้รูปไหว้อะไรอยู่เนี่ย เนี่ยคือกู โอเคนะ รักทุกคนแหละ